ชาติ ยังเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ ล่วงถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นครศรีธรรมราช ได้กลายเป็นราชธานีที่มีความสำคัญในคาบสมุทรมากขึ้น โดยใช้ลักษณะการปกครองแบบธรรมราชา ซึ่งมีพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช แห่งราชวงศ์ปัทมวงศ์เป็นปฐมกษัตริย์ ประกอบด้วยเมืองบริวาร สิบสอง เมืองที่เรียกว่า เมือง สิบสอง นักษัตริย์ มีนครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลาง แต่จากข้อความในศิลาจารึกที่หนึ่งที่ว่า พ่อขุนรามคำแหง กระทำโอยทาน แก่มหาเถรสังฆราชปราชญ์เรียนจบปิฎกไตร ลวกวาปูครูในเมืองนี้ ทุกคน ลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมา ดวงตะวันแห่งความรุ่งเรือง ของนครศรีธรรมราช ฉายแสงอยู่เป็นเวลากว่าร้อยปี ก็เริ่มอัสดงลงไป ด้วยเหตุโรคระบาด และศึกสงคราม เมื่ออาณาจักรกรุงศรีอยุธยา แผ่อำนาจลงมา ในผนวกนครศรีธรรมราชเข้าเป็นหัวเมืองเอก แล้วสถาปนาเจ้าเมือง ให้มีอำนาจในการควบคุมหัวเมืองมาลายูแทนราชธานี ภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระประหลัดหนูผู้รักษาเมือง ได้ตั้งตนเป็นอิสระ รวบรวมหัวเมืองในภาคใต้ตั้งเป็นชุมนุมเรียกว่า ชุมนุมเจ้านคร สองปีต่อมา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กรีธาทัพมาตี นครศรีธรรมราช จึงรวมอยู่ในราชอาณาจักรธนบุรี มีฐานะเป็นเมืองประเทศราชอยู่ระยะหนึ่ง และต่อมา ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจึงถูกลดฐานะลงมาเป็นหัวเมืองเอกดังเดิม